สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่จัสมิน Channel วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะจะมารีวิวชุดที่มีเพียงแค่ สิบ คนเท่านั้นนะคะ ในตอนนี้อ่าอยากรู้แล้วสิว่าเป็นชุดอะไร เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะ แต่ว่าก่อนอื่นนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะกดสิทธิ์ขั้นสูงให้ดูด้วยว่าสิทธิ์ขั้นสูงเดือนตุลาคมเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงไปไปดูกันเลยจ้า เรามาดูกิจกรรมก่อนละกันอย่างแรกเลยร้านค้าโมโคนะคะสำหรับใครที่ถามหาเปิดกิจกรรมให้เล่นตั้งแต่ สามสิบ กันยายนไปจนถึง เจ็ด ตุลานะคะ ในนี้เนี่ยก็จะมีชุดที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยคือชุดนี้ชุดที่ขึ้นหน้าโปสเตอร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็เราก็เลือกของรางวัลใหญ่ที่เราอยากได้ที่สุด หนึ่ง อันเนาะแล้วก็รางวัลพิเศษอีก หนึ่ง อันนะคะรางวัลพิเศษเอาอันไหนดีอันนี้ละกันอ่ะอันนี้เหมือนจะยังไม่มีเราก็เลือกเลยนะคะ ของที่เราอยากจะได้เนาะเสร็จแล้วเราก็กดสุ่มมันจะ feeling ประมาณคล้ายๆกับตู้สุ่มแปดทีแต่อันนี้มันเป็นหกทีนะครั้งแรกเก้าเพชรนะคะครั้งต่อไปสี่สิบเก้าเพชรเนาะก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแล้วถ้าสมมุติว่าเราได้แล้วแล้วเราอยากได้อีกเราก็เลือกใหม่ได้นะคะตรงนี้เนาะแล้วก็กิจกรรม login ใช่เราต้องมา login รับของรางวัลพี่ login ไปแล้วแต่อันนี้คือ login ของวันนี้นะคะหนึ่งถึงสิบตุลามา login ตรงนี้เนาะได้ของด้วยจะเอาตัว diamond สะสมตัว diamond เยอะๆอ่ะอันนี้เขาแจกของนะคะเขาแจกฟรีเราก็ไปกดรับเลยสิทธิ์ขั้นสูงรอบนี้อ่ะเรามาดู เอ็ม วี สิทธิ์ขั้นสูงกันก่อนมาทุกคน
Wow.
มีคนกดชิ้นส่วนตัวละครเว้ย อะไรเนี่ย ใครเขาหลบกระสุนกันอย่างนั้น ถ้าหลบกระสุนแปลกๆเนาะ รอบนี้มาในแนวแบบว่าโซนตะวันออก เขาเรียกว่าตะวันออกกลางปะโซนแบบ พี่ไม่รู้อะไม่รู้ว่าเรียกถูกไหมนะคะ สิทธิ์ขั้นสูงรอบนี้นะคะ ถ้าเกิดคนที่ซื้อสิทธิ์ก็จะได้รับ skin มอเตอร์ไซค์อ่ะสวมใส่ก่อน วันนี้เราจะสวมใส่ของสิทธิ์ขั้นสูงกันนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกเสื้อ เสื้อนี้ เสื้อนี้ อันนี้ชุดผู้หญิง ห้าสิบขั้นแรกได้ชุดผู้หญิงอ่ะรับทั้งหมดก่อนละกัน เตอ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  ชุดผู้หญิงแยกส่วนนะทุกคนจะมีทรงผมผ้าปิดปากเสื้อกางเกงรองเท้านะคะไม่มีแบบแต่งหน้านะอันนี้สวมใส่อ่ะรอบนี้เขามี skin ด้วยนะคะแต่ว่าไม่บวก stat นะเป็น skin splash นะคะมีเสื้อยืดเนาะอันนี้เป็นตาเป๋า กาเป๋า งอแล้วก็มี skin ปืน เอ็ม สองสี่เก้า มีท่าเต้น อ่าอันนี้คือท่าเต้นที่ก่อนหน้านี้เคยใส่ให้ดูมาแล้วนะคะเอามาใส่ดูก่อนล่วงหน้านั่นเองแล้วก็นี่ airboard นะ airboard สวยอะ airboard ค่อนข้างน่ารักแบบผู้หญิงมุ้งมิ้งมากแล้วก็อันนี้เป็นกล่องสมบัตินะคะอันนี้ชุดผู้ชายโอเคเดี๋ยวเรากดขั้นเอาชุดผู้ชายมาเลยละกัน เติร์ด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 มาเดี๋ยวเรามากดรับของทั้งหมดก่อน ตาป๋อเฮ้ยกระเป๋าเหมือนจะน่ารักนะแต่ไม่รู้ว่าตอนใส่จะใหญ่หรือเปล่า Airboard Airboard มันคือกระจกปะทุกคน magic carpet carpet คืออะไรพรมเหรอพรมหรือนี่นี่คือพรมเหรอนึกว่ากระจกฮัลโหลตรงกลางเรืองแสงด้วย ตาเชิงอันนี้ก็ใส่เลยนะคะ ไอ้ยะนี่ชุดผู้ชายนะชุดผู้ชายไม่มีผ้าปิดปากนะชุดผู้ชายมีแค่สี่ส่วนนะทุกคนเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผมนะครับ แต่แต่แต่วันนี้นะคะวันนี้ของเด็ดคืออันนี้ทุกคนแม่มากดรับปุ๊บท่าดา อันดับของคุณในการส่งคำเชิญคือสี่นี่คุณได้รับชุดแพ็ค Golden Cyber ผู้ชายนะคะอันนี้คือรายชื่อของคนที่ได้ชุดนะคะซึ่งมีเพียงแค่สิบคนเท่านั้นนะคะณตอนนี้ก็จะมีพี่อาโตะ จี เอ็ม ของเรานะอันดับหนึ่งเลยอันดับสองนี่อันดับสามจัดได้อันดับที่สี่บอกเลยว่าไม่ได้เป็นลูก จี เอ็ม นะคะชุดนี้ที่ได้มาเพราะน้ำพักน้ำแรงของพวกเราเองเลยตัวจัดเองด้วยแล้วก็คนที่ช่วยกันกดให้จัดด้วยนะคะใครที่บอกว่าอ่าพี่ลูก จี เอ็ม นะเอาอันดับพี่เนี่ยไปตบหน้ามันทุกคนเอาไปตบหน้ามันเลยนะคะชุดนี้มีคนถามว่าได้มาจากไหนใช่ไหมคะชุดนี้เห็นคำว่า max ด้านบนหัวพี่ไหม max ด้านบนหัวกดไปเลยแล้วก็มาตรงนี้ค่ะลงทะเบียนก่อนเพื่อรับของอ่าอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งตอนนั้นมันมีกิจกรรมเนาะถ้าลงทะเบียนครบหนึ่งล้าน Account เนี่ยเขาก็จะแจกฝั่งด้านซ้ายมือแล้วก็อันนี้นะคะถ้าเกิดเราเชิญเพื่อนเนาะครบห้าคนเนี่ยเราก็จะได้ชุดนะคะที่อยู่ด้านขวามือตรงนี้เนาะแล้วก็อันนั้นรางวัลด้านซ้ายเนี่ยเหมือนจะเป็นอ่าทั้งเซิร์ฟนะได้นะคะซึ่งมันจะมารวมกันเป็นหนึ่งชุดก็คือชุดที่จะใส่อยู่ตรงนี้ นะคะบอกเลยว่าอันนี้ชุดแจกฟรีนะคะไม่ใช่ชุดใส่เติมนะนะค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 ะคุณจ๊ะ understand เขามีกิจกรรมให้ทำ you ไม่ทำเขาแจกชุดพอ you ไม่ได้ก็บอกว่าแม่งต้องใส่ใส่เติมเท่านั้น บดกะโหลกให้ ตัดตัดตัด ตัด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 เราจะ เอ็ม วี พี นะคะเราจะได้แบบว่าอวดชุดของเราชุด Max แม่งคำว่า Max ติดตรงนี้ด้วยถ้าเป็นคำว่า Jasmine ติดนี่เออนึกว่าชุดนักเรียน <laughs> ทุกคนคิดว่าตอนนี้ใครจะได้ เอ็ม วี พี ของห้องคะ
พี่จัดมีคนจอมกับปุ๊กเจ้า
เราจะไปทีหลังนะคะเราจะไปทีหลังค่ะให้เพื่อนเปิดก่อนนะเพื่อนเปิดก่อนเปิดเลยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนนะไม่ไม่ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ดิเพื่อนเฮ้ยเพื่อน ตอนแรกเพื่อนต้องไปก่อนไม่เอาเพื่อน เฮ้ยทำไมเพื่อนเปิดน็อกไปก่อนแล้ววะเนี่ย เฮ้ยเอาของตัวเองก่อนทุกคน
First blood. Double kill.
ไม่คนนี้ของฉัน ยูฮ
Double kill.
ู มา วินแรกสองคิวทุกคน อ่ะเพื่อน จะชอบมากเลยนะทุกคนบรรยากาศเวลาเล่น สี่ วี สี่ แบบเงียบๆอ่ะ เขาชอบเลย ว้าวใครเนี่ย เรียบร้อยโดนเพื่อนทักไปแรก
First blood.
เรียบร้อย โอ้ โอ้สามหน้าต่างทุกคนสามหน้าต่างสามเหลี่ยมตะตะถ้าได้ เอ็ม หกสิบ ตะกี้ถ้าจะเหมาะตะไปเอาก่อน เพื่อนเก็บไปแล้วมั้งนะ เอ็ม หกสิบ เนี่ยเรียบร้อย เขาน็อกเขาก็ชุบได้อะทุกคน ชุบดิ นะชุบ ไปดิเพื่อนเพื่อนชาร์จเพื่อน ชุบหมดแล้วนะ โอ้ ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อน รอยิงอยู่เพื่อน สวยเพื่อน
Double kill.
เรียบร้อย เฮ้ยเพื่อนเอาของมาวะ เก็บนะเก็บนะ ใครไม่เอาเก็บนะเก็บหมดนะบอกเลย หกสิบนัดก็เอาอ่ะยิงระยะไกล อันนี้อยากถามทุกคนนะว่าเวลาเล่น สี่ วี สี่ อ่ะชอบให้เพื่อนเปิดไมค์หรือชอบให้เพื่อนปิดไมค์ส่วนตัวแล้วอ่ะจะชอบเพื่อนปิดไมค์มากกว่าสบายหูกว่า สี่ วี สี่ จะค่อนข้างใช้สมาธิเยอะในการเล่น เสียงเพื่อนเรา ใครอะ เดี๋ยวสไนมันหรือสไนเราอะนะสไนเราสไนเราทุกคน สวัสดีพวก
พี่จัดมีคนส่งดาวเจ้า
First blood.
พี่จัสเล่นโปยได้แก่
สวัสดีเพื่อน เอ้ยศึกชิ เอ็ม วี พี เพื่อนตัวนี้เรายิง นายก็เหลือไว้ให้เราบ้างไหมอะแม่ เก็บของไม่แบ่งกันเลยเพื่อนเลยเอ้ย มันอยู่นี่
Double kill.
โอ้ยไม่ทัน เห็นจุดแดงๆนึกว่าเพื่อนเราเนาะแบบมันมันน่ารำคาญมากอะด่าเหมือนแบกอะทั้งๆที่แม่งมึงไปแจกเขาโอ้ยไม่เอานะเพื่อนนะเอ้ยใครวะน่ะเปิดจุดก่อน
First blood.
ไหนวะ
Double kill.
เอา
Double kill.
พูดถูกกับพี่จัดพี่โดนบ่อยมาก ส่วนตัวพี่อ่ะพี่ไม่ได้โดนด่าแต่ว่าคนในตี้อ่ะมันจะชอบไปด่าคนอื่นด้วย เออ แล้วไอ้เรานะ ปิดไมค์แล้วก็นั่งฟังนะงกงกงกก็ตั้งใจเล่นไปงกงกงกอีคนด่ามันก็ด่าด่าแล้วมาคิวหนึ่งเนี่ย damage สองร้อยลาดเพื่อนมาอยู่ใกล้ๆนี่จะเลี้ยวหูเขาให้จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย